สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับหม่อมถนัดแทงแล้วนะครับ วันนี้จะมาเล่นบาคาร่าหาค่าข้าวกินนะครับ ลองดูนะว่าจะแทงแม่นหรือเปล่านะไม้แรกผมขอไป banker ก่อนเลยละกันครับ อยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ลองดูนะว่าผมจะแตกหรือเปล่านะ เออหรือจะโดนแดกก็ไม่รู้นะครับ ไม้แรกมา ขอเปิดไม้สวยๆก่อนนะครับ อ่าเปิดไป สองพัน เลยนะครับ ดูดิใครอยากให้ผมนำแทงก็บอกกันได้นะครับ ใครที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มนะ กดเข้ากลุ่มผมมาด่วนๆเลยนะครับ ใครอยากเล่นบาคาร่า ใครอยากให้ผมนำแทงนะ กดเข้ากลุ่มผมมาเลยนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ ไม้แรกเปิดมาเจ็ดแต้มยังไงได้กินนะ สี่พันหกร้อย เลยละกันนะครับ เออ เออว่ะแค่นี้ก็ค่าข้าวเร็วนะ อ่ะไม้สองผมขอไปแดงเหมือนเดิมเลยละกันนะครับ ขอสวนขอขัดใจหน่อย เออ นี่สกอร์หม่อมเลยนะ สกอร์แดงไอ้นี่สองตัดนะ แดงสองน้ำเงินสองแดงสองนะ เออ เป็นสกอร์ เป็นสกอร์ อันนี้เลยนะ ถนัดผมเลยนะ เออ อ่ะผมขอไปแดงเพิ่มเติมเลยนะครับ เพิ่มเติมคือ สองพัน เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะไปยาวๆนะครับ ใครสนใจอยากเล่นแบบผมนะ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ และทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้นะครับ ใครที่ยังไม่มี user ลองไปเปิด user ดูละกันนะครับ ใครอยากเล่น ใครอยากเล่นเองก็แล้วแต่ท่านนะครับ ใครอยากให้ผมนำแทงก็สกิดในกลุ่มผมมาเลยครับ โอ้โห เรียบร้อยเตะมา ยังไง โอ้โหเฮียมันก้าวหลังไอสัตว์เอ้ย โอ้โห เออ เสมอ โอ้โห ใจหายแวบเลยนะ เออ ไม้นี้ใจหายแวบเลยนะ โอ้เกือบเรียบเลยนะ เกือบโดนเรียบนะ เออ กำไรบวกมาอยู่ สองพัน บาทนะ ผมขอตามแดงไปเหมือนเดิมนะ เออ ไม่สลับ ไม่ขอสลับละกันนะครับ เออ ไม้เมื่อกี้แม่งเสมอเฉยเลยนะ โอ้โห เก้า ดวงยังดีอยู่นะ โอ้โห แม่งไม่มีอะไรค่าเก้าได้แล้วอ่ะ ถ้าบาคาร่านะครับ โอ้โห เอามา แดงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือได้แดกแน่นอนตานี้นะ เออ ขอส่วนสักหนึ่งทีนะ หาตังค่าข้าวนะครับ ใครอยากหาตังค่าข้าว ใครอยากหาตังค่าขนมนะ อยากให้ผมนำแทงก็ได้นะ ผมนำแทงฟรีๆเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อ่ะ เปิดมา เปิดมา อ่ะ เจ็ดแต้มอยู่ดิ อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ พอแล้วยังไง เออ สี่แต้มนะ บวกสวยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตาม กดติดตามนะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับ คลิปหน้าเลยนะ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ